สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่ เราเก็บนู่นเก็บนี่เก็บกวาด จัดกระถางใหม่นะเนี่ย อืม ให้มันเป็นระเบียบหน่อย พอดีเวลาถอยรถเข้ามามันจะเกะกะ ดูสิ อืม นี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ เพราะยังไม่ได้ตัดเนี่ย ตัดแต่งพวกต้นไม้ นี่แหนแดง ของคุณต้นเกษตรชาแนล ให้มา น่ารักที่สุด อันนี้เราถ่ายตอนเย็นนะเนี่ย ตอนกลางวันแดดแรง ดูสิ เหี่ยวเลย ใบมงใบไม้เหี่ยว เหี่ยวมันคนถ่ายเนี่ย <laughs> คือมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ ตัดแต่งไปแล้วเขาก็ติดลูกดีนะ นี่ เนี่ยติดลูกดีดี ดู พอดีตัดแต่งเขาไปให้เขาติดใหม่ ทำสาวไงทำสาวเวลามะเขือเทศมะเขือ เปราะมะ โทมอะไรเงี้ย เราก็ตัดแต่งทำสาวให้เขาใหม่เขาจะได้อยู่กับเรายาวๆ ออกลูกให้เรากินอีก อันนี้เป็นส้มจี๊ด ส้มจี๊ดที่เราเพาะจากเมล็ดนะเนี่ย แล้วก็มันปู มันปูตัดกิ่งปักชำได้ นี่ดู peanut butter น้องหนวดซะก่อน นี่ ที่เพาะจากเมล็ด งามดีไหม นี่ขึ้นมาอีก อันนี้ขึ้นมาอีก นี่ก็ peanut butter น้องหนวด อืม ฝังเม็ดไปพร้อมกันขึ้นมาไม่พร้อมกันหรอก เพราะว่าความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์เขา ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นกิ่งน่าเป็นยอดปักชำมะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด มีผักชีอยู่ต้นเดียว ถนอมมากเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ผักชี ของเอ่อ อีกซองหนึ่งไม่ใช่ของแม่บีปลูกผักนะ ของแม่บีปลูกผักขึ้นมาแล้ว ผักชีอ่ะ เดี๋ยวเราจะถนอมอย่างดีเลย เนี่ย ไอ้ที่โรยไว้ซองใหญ่ๆขึ้นมาแค่เนี้ย เราเลยต้องเอามาแบบทนุถนอมใส่กระถางแหงบำรุงใส่เอ่อเปลือกกงเปลือกกล้วยอย่างดี แล้วฟิงค์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ นะฟิงค์ทำอะไร อันนี้กิ่งของมะเขือเปราะก็ตัดปักชำได้นะจ๊ะ ตัดไปหลายๆขนาดเนี่ยพวกกิ่งนะตัดไปหลายๆขนาดไปทิ่มๆลงดิน กดให้แน่นๆ ไม่ติดก็ต่อใหม่ ไม่ติดก็ตัดมาทิ่มใหม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ เข้าไปตรงนู้นเหนื่อยซะก่อน เท่าแล้วบอกแล้ว ทำไปวันละนิดวันละหน่อยไปวันละ ไปวันละอะไรนะ วันละหนึ่งชั่วโมง นี่กิ่ง กิ่งกิ่งปักชำของมะนาวแป้นดอกพิเศษ อันนี้ มี เมล็ด กะเพราขึ้นมา อันนี้อะไรไม่รู้ ร้อยเขาโตก่อนถึงจะรู้ นี่ยังไม่แตกกอเลยเนี่ยกุยช่ายเนี่ย กุยช่ายยังไม่แตกกอนะ รอก่อน นี่จะปลูกอะไรดี เราก็ถอนนู่นถอนนี่ทิ้งไป เดี๋ยวเราเอามาหมก เอา น้ำหมักมาหมกหมกไว้ แล้วรอปลูกนู่นปลูกนี่ ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ นี่เห็นนะ แล้วก็มาจิ้มไว้ในนี้ เดี๋ยวกันในนี้ก็จะมี นี่ ยอดของ ยอดของมะยมด้วย นะจ๊ะ นี่ยอดอ่อนๆเนี่ยเอามาจิ้มไว้เนี่ยทิ่มทิ่มไว้เนี่ย โสมไทยของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น ตัดขยายไปทั่วแล้วกินอร่อยด้วยต้มจืดก็อร่อย สรรพคุณเขาดีนะโสมไทยเนี่ยเขาช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ลดความดันได้ อันนั้นที่เราหมักอะไรบ้าง หมักเผือก หมักเปลือกมันเปลือกเผือก รวมทั้ง เอ่อ กากถั่วเหลืองด้วย มีกากถั่วเหลืองอยู่ในนี้ด้วย หมักไว้ น้ำหมักเราเยอะ น้ำหมักเราทำสารพัดน้ำหมักอะ เพื่อให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตงอกงามที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่มองเนี่ยเขาอยู่ใต้หลังคา เพราะฉะนั้นเช้าๆเขาจะโดนแดดสาดมา แค่นั้นเอง เนี่ยอยู่ใต้หลังคา ความเขียวสดเขาก็ไม่เหมือนนู่น โอ้โห มามืดแล้ว นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ยนั่นตัวตัวตัวอะไรอ่ะ อะนี่ตัวอะไร อยู่กับน้องหมาชีวิตก็มีความสุข ไปอีกแบบหนึ่งไม่เหงา อันนี้เราเอา อันนี้เป็นกล่องโฟมใส่ปลาร้าของอึ้มแอวพี่สาวที่น่ารัก พี่ที่บริษัทที่น่ารักของเรานะจะให้มา เราก็เลยมาเจาะรู แล้วก็เอาดินมาใส่แล้วก็เอาจิงจูฉ่ายมาปลูก จิงจูฉ่ายเนี่ยเขาเป็นพืชสมุนไพรที่ดีมากๆนะ เนี่ย เรากินพืชสมุนไพรก็เราเหมือนแบบว่า กินเป็นยา เป็นทั้งอาหารและยานะเออ ยิ่งปลูกแบบปลอดสารแบบนี้ด้วยนะ สบายเลย ร่างกายไม่สะสมสารพิษด้วย นี่ลากมาอยู่ในนี้ อันนี้ธงเทงเอาออกนะเอาออก เยอะมากเลยธงเทงอ่ะต้นธงเทงอ่ะเยอะ ยอดมงยอดมันเดี๋ยวว่าจะเอาไอ้นู่น เราก็ลองเอานี่มาลงด้วย แตกกอเหมือนกันนะแตกแตก ทำไมของเรามันแตกยากแตกเย็นจัง ดูแลอย่างดีด้วยนี่ กุยช่ายนี่กุยช่าย ยอดมันก็เอามาจิ้มไว้เออเดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่ที่เราเก็บเศษ ดินเศษอะไรมาเดี๋ยวจะเอา หาอะไรมาปลูก ที่อยู่ในร่ม แบบว่า แดดรำไร ผักชีลาวได้ จิงจูฉ่ายก็โอเคเนี่ยอันนี้ก็อยู่อยู่ในร่ม อันนี้นะ เนี่ย แต่กอมาเดี๋ยวก็จะขยับขยาย อันนี้เป็น กิ่งยอดของ มะนาว แว่นชฎาพรหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ จิงจูฉ่าย หลายกอนะเดี๋ยวต้องตัดนะจิงจูฉ่ายเนี่ยต้องตัดให้เขาแตกกอใหม่ ให้เขาแตกมาใหม่เก็บผักเก็บใบไปกินเนี่ยจริงๆแกใช้แทนพวกไอ้นี่ได้เลยนะ เออใช้แทน พวกขึ้นช่ายอ่ะเออขึ้นช่ายเนี่ยเวลาเราทำลาบน้ำตก เนี่ยเราก็สามารถใช้แทนได้เหมือนกันนะ ใส่อาหารน่ะ อืม นี่น้ำหมัก เปลือก เอ่อ น้ำหมัก หัวปลีกับ เปลือกหน่อไม้สด อืมใช่ อืมนี่ พลูด่างพลูด่าง เดี๋ยวก่อน พลูด่าง มีกับเขาเหมือนกัน แต่ด่างไม่มาก กำลังทดลองเอา เอ่อ ผงมะนาวอ่ะผงมะนาวคนอลองเอามาใส่อยู่ เนี่ยไปจิ้มจิ้มไว้ตรงไหนเดี๋ยวเกิดมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย พลูด่าง ไปจิ้มไว้ตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวก็เกิดมาไหลเลื้อย มันกินได้ป่ะไม่รู้นะถ้ากินได้ก็ดีเนี่ย มันกินไม่ได้บางทีเราก็ไม่ค่อยใส่ใจพวกที่มันกินไม่ได้แต่มันเป็นไม้ฟอกอากาศไง เอาไปใส่ไว้ในบ้านก็ได้ ปลูกไว้ในบ้าน เดี๋ยวก่อน ฟิงเดี๋ยวแม่ก็เหยียบให้หรอก อันนี้มันเป็นหน่ออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะเพราะโรยไว้ในเราเห็นมันลอยๆอยู่ในเนี้ยยังเขียวๆอยู่ ที่เราเอาเผือก เอาเผือกน่าจะเป็นเผือกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราคาดว่าน่าจะเป็นเผือก เราก็เลยลองเอามาใส่ไว้ในนี้ดูก่อน เห็นเขายังเขียวๆไง คือเราหมักไว้แหละแต่มันยังเขียวๆเราก็เลยทดสอบ ลองดู จะเกิดหรือจะตายก็ค่อยว่ากันทีหลัง ปุ๋ยหมักน้ำหมักเราเยอะ เวลาจะ รดราดก็ เนี่ยตักสักหนึ่งกระบวยมาใส่ในน้ำเปล่า คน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 ก็สาดเลยสาดไปด้วยสาดไปด้วยเลย ให้หมดให้หมดกระมังแล้วเติมให้เต็มกระมังใหม่ก็ตักไอ้เนี่ยอีกหนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวย เอาเป็นว่าหนึ่งกระบวย ประมาณห้าลิตร <laughs> ไม่ใช่ไม่ถึงประมาณสามลิตร ไม่ หนึ่งขันน่ะ หนึ่งขันน้ำแล้วกัน แล้วก็ตักคนๆลดราดไป เดี๋ยวค่อยเก็บไปทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวเราต้องลุยเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ เก็บ ตัดให้กุดๆมะยมนี่ต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นที่กิ่งปักชำนะโตดีดี เนี่ยโตดีมากเลยนะมะยมเนี่ยกิ่งปักชำนะเนี่ย เราตัดดิดใบออกจนกุดหมดแล้วนะแล้วเขาก็แตกมาใหม่นะเนี่ย เห็นปะ เราตัด เขาก็จะแตกออกมาใหม่ เก็บไปกินยอดยอดยอดมะยมอร่อยดีกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ อืม อืม นี่ อืมอืม <laughs> <laughs> ไปแล้วสมอง ไปแล้วจริงๆ <laughs> มารุม <laughs> มาชี้ชี้มันอะไรมาดิ มารุม นี่มารุม ยอดเขาเนี่ยไปเจียวใส่ไข่อร่อย นี่ สวัสดีเมวดี เมวดี น้องเมวดีของพี่ โตดีนะเนี่ย ตัดปักขยายไปทั่วหมดแล้ว นี่เป็นมะนาว มะนาวแป้นดอกพิเศษ ที่เอ่อเป็นกิ่งตอน เอ๊ะ กิ่งปักชำหรือกิ่งตอน <laughs> เออ เอามาลงไว้ รอลุ้น นี่ อุ้ยฝนฟ้าคะนอง อันนี้หมอนหมอนพี่หนุ่ย อันนี้โตดีมะนาวแป้นชฎาพร ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ที่เรารีบจบคลิปเพราะว่าเสียงฟ้ามันร้องนี่แหละ แล้วถ่ายคลิปในขณะที่เสียงฟ้าร้อง เราค่อนข้างกลัว <laughs> เออไปละ แค่นี้นะ